สวัสดีแฟนบอลอาร์เซนอลทุกคนนะครับวันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันสิบแปด นะครับอยู่กับปชวีทางอาร์เซนอลดิคับสำหรับวันนี้นะครับก็คงจะต้องขยับจากการลุ้นฟุตบอลพรีเมียร์ลีกมาว่ากันด้วยเรื่องราวของฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับซึ่งกำลังแข่งขันกันอยู่ในรอบลีกเฟสซึ่งนัดนี้ก็จะเป็นการแข่งขันนัดที่ห้าแล้วนะครับสถานการณ์ใน การลุ้นเข้ารอบต่อไปของฟุตบอลรายการนี้นะครับก็มาถึงจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับเมื่อทีมอันดับที่หนึ่งอย่างไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็อันดับที่สองอย่างอาร์เซนอลหลังจากผ่านการแข่งขันไปสี่นัดแรกของรอบลีกเฟสเนี่ยก็ปรากฏว่าทั้งสองทีมจริงๆก็มีอินเตอร์มิลานอีกหนึ่งทีมนะครับที่ก็เก็บชัยชนะได้ทั้งหมดสี่นัดมีอยู่ทีมละสิบสองแต้มแต่ว่าไบเยิร์นมิวนิกกับอาร์เซนอลมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าทางอินเตอร์มิลานนะครับโดยไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยมีผลต่างประตูได้เสียสิบเอ็ดลูกเท่ากับอาร์เซนอลแต่ว่าพวกเขายิงได้มากกว่านะครับคือสิบสี่ลูกแล้วก็เสียไปสามลูกโดยพวกเขาเนี่ยเอาชนะเชลซีไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับตามด้วยการบุกไปถล่มบาฟอสห้าประตูต่อหนึ่งแล้วก็เปิดอาริอันส์อารีนานะครับถล่มคลับบรูชไปสี่ประตูต่อศูนย์ก่อนที่จะบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับแชมป์เก่าฤดูกาลที่ผ่านมาอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับสองประตูต่อหนึ่งในขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยยิงได้สิบเอ็ดลูกนะครับแล้วก็ไม่เสียประตูเลยโดยนัดแรกเนี่ยก็บุกไปเอาชนะแอตเลติกบิลเบาได้สองประตูต่อศูนย์นะครับถึงซานมาเมสนัดที่สองเปิดเอมิเรตส์สเตเดียมเอาชนะโอลิมเปียกอสไปสองประตูต่อศูนย์ตามด้วยการเปิดบ้านเอาชนะแอตเลติโกมาดริดไปสี่ประตูต่อศูนย์และนัดล่าสุดของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอาร์เซนอลบุกไปถล่มสลาเวียปรากสามประตูต่อศูนย์นะครับส่วนอินเตอร์มิลานเนี่ยจะต้องบุกไปเยือนแอตเลติโกมาดริดก็ต้องดูว่าผลการแข่งขันของทั้งสองคู่นี้เนี่ยจะออกมายังไงนะครับเพราะว่าจะส่งผลต่อตำแหน่งจ่าฝูงอย่างแน่นอนในขณะที่ทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยตามมาอยู่ในอันดับที่สี่ก็มีอยู่สิบแต้มนะครับแข่งไปสี่นัดชนะสามเสมอหนึ่งส่วนทีมในอันดับที่ห้าอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงรวมถึงอันดับที่หกอย่างนิวคาสเซิลยูไนเต็ดอันดับที่เจ็ดอย่างเรอัลมาดริดแล้วก็ลิเวอร์พูลในอันดับที่แปดกาลาตาซารายในอันดับที่เก้าซึ่งก็มีอยู่ทีมละเก้าคะแนนถ้าดูเผินๆก็เหมือนกับว่ามีโอกาสที่จะขยับขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้เหมือนกันนะถ้าเก็บสามแต้มเพิ่มได้พวกเขาจะมีสิบสองคะแนนนะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าจะเท่ากับคะแนนสูงสุดของทีมอย่างไบเยิร์นมิวนิกแล้วก็อาร์เซนอลในเวลานี้แต่ว่ายังไงก็ตามอาร์เซนอลกับไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยมาเจอกันเองแบบนี้เนี่ยก็ต้องมีทีมใดทีมหนึ่งที่เก็บแต้มได้เพิ่มอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีโอกาสที่ทีมตั้งแต่อันดับที่ห้าลงไปเนี่ยจะแซงขึ้นไปเป็นจ่าฝูงได้หลังจากการแข่งขันนัดที่ห้านี้นะครับซึ่งผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไงแล้วเราจะต้องลุ้นกันต่อในทิศทางไหนเนี่ยก็คงจะต้องว่ากันหลังจากเกมกลางสัปดาห์นี้ผ่านพ้นไปนะครับสำหรับความน่าสนใจของเกม บิ๊กแมตช์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกประจำนัดที่ ห้า ซึ่งนั่นก็คือเกมที่ปืนใหญ่อาร์เซนอลจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาเยิร์นมิวนิกก็ถือว่าเป็นเกมที่มาถูกที่ถูกเวลาเป็นมวยถูกคู่จริงๆนะครับแม้ว่าจะดูจากประวัติศาสตร์การเจอกันของสองทีมนี้เนี่ยอาร์เซนอลควรจะเป็นฝ่ายที่จะต้องกังวลนะครับเมื่อบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยมักจะเป็นทีมที่ทำได้ดีกว่าอาร์เซนอลนะครับโดยพวกเขาเอาชนะปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ถึงแปดครั้งนะครับจากการเจอกันสิบสี่ครั้งในขณะที่อาร์เซนอลเอาชนะได้เพียงสามครั้งเท่านั้นเองที่เหลือก็เป็นการเสมอกันไปแต่ว่าสิ่งที่จะเป็นแง่มุมบวกนะครับที่ทำให้แฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยดูจะมีความหวังมากขึ้นนะครับในการเอาชนะเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกในค่ำคืนวันพุธนี้ก็คือการที่อาร์เซนอลเองเนี่ยก็ทำได้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลนี้อย่างที่ได้รายงานสถิติไปอาร์เซนอลยังไม่เสียประตูเลยนะครับในรายการนี้และก็ไม่แพ้ใครมาสิบห้านัดเข้าไปแล้วนะครับในทุกรายการและในสิบสองนัดล่าสุดก็ชนะไปถึงสิบเอ็ดนัดหลุดเสมอซันเดอร์แลนด์ไปนัดเดียวนะครับสองประตูต่อสองล่าสุดเปิดบ้านถล่มคู่แข่งร่วมเมืองอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้แมตช์นักเตะหลายคนของอาร์เซนอลก็โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจแล้วก็น่าจะส่งเสริมความเชื่อมั่นในการลงเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกในเกมนี้นะครับนักเตะอย่างเอเบรชีเอเซ่เนี่ยนอกจากจะทำแฮตทริกยิงได้ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับแล้วก็ยังเกือบจะทำแอสซิสต์ด้วยนะครับเมื่อเป็นคนกระดกบอลให้เดคแคนไรส์เนี่ยได้หวดไปลุ้นทำประตูในช่วงต้นเกมนะครับส่วนบุกโยซาก้าเองก็มีโอกาสได้ยิงสวยๆเหมือนกันแต่ว่าเป็นผู้รักษาประตูของท็อตแนมฮอตสเปอร์ที่ก็ยอดเยี่ยมปัดเอาไว้ได้นะครับอย่างน้อยๆก็ต้องมีถึงสองลูกยูเรนทิมเบอร์เองก็ได้โขกลูกเตะมุมเกือบจะเป็นประตูเหมือนกันนะครับแม้ว่าเราจะไม่มีกาเบรียลมาโกเยสนอกจากนั้นในตำแหน่งของกาเบรียลมาโกเยสโดยตรงเนี่ยเปียโรฮินคาปิเอก็ทำได้ยอดเยี่ยมนะครับนอกจากนั้นแม้ว่าจะเจอคู่แข่งที่ก็เรียกว่าอยู่ในระดับพระกาฬนะครับอย่างไบเยิร์นมิวนิกนะครับนอกจากจะยิงไปถึงสิบสี่ลูกจากสี่เกมที่เล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขายังยิงได้ถึงสี่สิบเอ็ดลูกนะครับในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้แล้วก็เสียไปเพียงแค่แปดลูกเท่านั้นเองแล้วก็ทำให้มีผลต่างประตูได้เสียถึงสามสิบสามลูกนะครับจากการแข่งขันไปสิบเอ็ดนัดนั่นก็แปลว่าพวกเขายิงได้เฉลี่ยนัดละสี่ลูกนะครับถึงจะมีประเด็นเรื่องของความแข็งแกร่งของกองหลังในบุนเดสลีกาแต่จะว่าไปเมื่อเทียบกับทีมอื่นๆเนี่ยถ้ากองหลังบุนเดสลีกามันอ่อนปวกเปียกจริงๆเนี่ยทีมอื่นก็น่าจะยิงได้จำนวนใกล้เคียงกับไบเยิร์นมิวนิกแต่ว่าเมื่อเราพิจารณาดีๆแล้วเนี่ยก็จะพบว่าทีมอื่นๆเนี่ยค่าเฉลี่ยต่อนัดของทั้งลีกจริงๆเนี่ยก็น่าจะอยู่ที่แถวๆสองลูกเท่านั้นเองและนอกจากจะยิงได้ถึงสี่สิ สิบเอ็ด ลูกแล้วเนี่ยพวกเขายังเสียไปแค่ แปด ประตูเท่านั้นเองนะครับนั่นก็แปลว่าในบุนเดสลีกาเนี่ยพวกเขาก็เสียประตูไปประมาณนัดละหนึ่งลูกนะครับเช่นเดียวกับการเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งพวกเขาก็เสียไปสามประตูจากสี่นัดก็ประมาณสักนัดละหนึ่งลูกก็หวังว่าด้วยดีกรีของอาร์เซนอลเนี่ยจะยิงบาเยิร์นมิวนิกได้สักสองลูกนะครับเป็นอย่างน้อยในขณะที่อาร์เซนอลเล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับยิงไปยี่สิบสี่ลูกจากสิบสองนัดก็ราวๆสักสองประตูต่อหนึ่งนัดนะครับในขณะที่เสียประตูเพียงแค่หกประตูนะครับนั่นก็คือสองนัดเนี่ยเราถึงจะเสียหนึ่งประตูนะครับจากค่าเฉลี่ยและก็หวังว่าเราจะไม่เสียประตูในการเล่นกับบาเยิร์นมิวนิกซึ่งก็จะถือเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมนะครับถ้าเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถึงห้านัดแรกของฤดูกาลแล้วยังไม่เสียประตูเลยนะครับซึ่งก็น่าจะเป็นแรงจูงใจสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้อาร์เซนอลพยายามที่จะอย่างน้อยก็ไม่เสียประตูนะครับแต่ว่าจากพลังการถล่มประตูที่อาร์เซนอลได้โชว์ให้เห็นแล้วนะในเกมกับท็อตแนมสเปอร์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เชื่อว่าอาร์เซนอลเองก็จะพยายามที่จะยิงประตูบาเยิร์นมิวนิกให้ได้นะครับแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางบาเยิร์นมิวนิกก็โชว์ความแข็งแกร่งนะเมื่อพวกเขาโดนไฟรบวกเนี่ยนำไปก่อนถึงสองประตูต่อศูนย์แต่ก็กลับมาได้นะครับเอาชนะไฟรบวกไปได้ถึงหกประตูต่อสองสำหรับในส่วนของความพร้อมนะครับอาร์เซนอลเนี่ยก็ได้ นักเตะอย่างริคาร์โดคาลาฟิโอรี่นะครับลงมาประจำการในตำแหน่งแบ็กซ้ายถึงแม้ว่าตอนที่ถูกเปลี่ยนตัวออกในช่วงท้ายเกมกับท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเจ้าตัวดูจะเดินออกไปเหมือนกระเพลกเล็กน้อยนะครับแต่ก็เล็กน้อยจริงๆถ้าไม่สังเกตจริงๆก็อาจจะไม่เห็นอาจจะไม่มีอะไรมากและก็หวังว่าจะไม่มีอะไรมากแต่ถ้าเกิดว่าริคาร์โดคาลาฟิโอรี่มีปัญหาจริงๆก็ยังมีไมเลสเกลี่รวมถึงเปียโรฮินคาปิเอที่จะขยับมารับผิดชอบตำแหน่งแบ็กซ้ายได้นะครับซึ่งนั่นก็ทำให้เซนเตอร์แบ็กเนี่ยก็อาจจะหลุดไปถึงคริสเตียนมอสเคราซึ่งปกติก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับก็ไม่น่าจะต้องห่วงอะไรแต่ว่าในส่วนของเปียโรฮินคาปิเอเนี่ยต้องลงแน่นอนนะครับเมื่อทำได้ยอดเยี่ยมกับเกมที่อาร์เซนอลเอาชนะท็อตแนมฮอตสเปอร์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งแถมเจ้าตัวยังมีประสบการณ์ล้นเหลือนะครับในศึกบุนเดสลีกาของเยอรมนีซึ่งนั่นก็แปลว่าได้เคยสู้รบปรบมือกับทางบาเยิร์นมิวนิกมาอย่างโชกโชนนอกจากนี้นักเตะอย่างโนนี่มาดูเอเก้แล้วก็กาเบรียลมาตินเนลลี่ก็กลับมาประจำการในส่วนของริมเส้นนะครับซึ่งก็จะเสริมศักยภาพให้อาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแท็กติกหรือว่าอย่างน้อยเปลี่ยนรูปแบบการเล่นในเกมนะถ้าหากว่านักเตะที่น่าจะได้ลงเล่นตัวจริงอย่างบูโยซาก้าแล้วก็เลนโดทรอสซาเนี่ยเกิดโดนจับทางได้หรือว่าขยับไม่ออกเล่นไม่ได้จริงๆนะครับส่วนโอกาสที่เราจะได้เห็นวิกเตอร์โยเคเรสซึ่งบาดเจ็บเข่าไปและแม้ว่าจะกลับมาซ้อมได้แล้วแต่อาร์เตต้าน่าจะยังไม่เสี่ยงในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเอาจริงๆก็ยังไม่ถึงขั้นที่จะต้องชนะสถานเดียวนะครับเราก็อาจจะต้องถนอมนักเตะทีมชาติสวีเดนรายนี้ให้ฟิตพร้อมจริงๆเพื่อป้องกันการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดขึ้นซ้ำแล้วก็ทำให้การรักษาการบาดเจ็บเนี่ยยาวนานออกไปอีกเช่นในกรณีของคายฮาแวร์ตนะครับแต่ว่าเราอาจจะได้เห็นนักเตะอย่าง มาตินโอเดกาดเนี่ยลงมาสัมผัสบรรยากาศในเกมนี้ก็ได้นะครับยังไงก็คงจะต้องรออัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งจากมิเกลอาร์เตต้าในงาน Press Conference แต่ส่วนตัวเชื่อว่าอาร์เตต้าจะยังไม่เสี่ยงใช้โอเดกาดในเกมนี้นะครับเมื่อเอเบรชีเอเซ่ก็ทำได้ยอดเยี่ยมนอกจากนี้ก็ยังมีอีธานวานเนรี่ที่ก็ยังรอโอกาสอยู่ในขณะที่บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะไม่มีผู้เล่นคนสำคัญอย่างหลุยส์ดิอาซอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลนะครับที่ไปโดนใบแดงในเกมกับปารีสแซงต์แชร์แมงในการแข่งขันยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่สี่ซึ่งก็จะทำให้บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยขาดทั้งหลุยส์ดิอาซเจามูเซล่าแล้วก็อัลฟองเซลเดวิสนะครับซึ่งก็จะทำให้ขาดความอันตรายไปเยอะมากทีเดียวเอาล่ะนั้นก็เป็นข่าวสารความเคลื่อนไหวที่อาร์เซนอลดิคับนำมาฝากกันในวันนี้นะครับยังไงก็ฝากแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยกดไลค์กดแชร์กดติดตามมันเอาไว้สักนิดนึงนะครับขอบคุณนะครับ